เรื่องที่สิบความเป็นอยู่ของผู้ไร้ปัญญาพระพุทธภาษิตโยจะวสสตังชีเวรูปปัญโยอาสมาฮิโตเอกาหั่งชีวิตังแยโยปัญญะวันตัสชายิโนแปลกว่าว่าผู้ใดไร้ปัญญาใจไม่มั่นคงพึงมีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีก็ไม่ประเสริฐส่วนผู้มีปัญญามีชาญ แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวก็ประเสริฐกว่าอธิบายความปัญญาในพระพุทธศาสนานั้นท่านกล่าวไว้หลายในตามตัวอักษรแปลว่ารู้ทั่วถึงหรือความรอบรู้ตรงกับภาษาอังกฤษว่า wisdom หรือ intellect ไม่ใช่ knowledge คำหลังหมายถึงความรู้จากการเรียนรู้ซึ่งตรงตรงกับคำว่าวิชาหรือวิทยาในภาษาไทย ปัญญาที่มีความหมายเหมือนวิชาหรือวิทยาก็ามีเช่นโยคปัญญาอันเกิดจากการประกอบกระทำเช่นการศึกษาเล่าเรียนการฝึกฝนอบรมคำว่าปัญญาชนซึ่งใช้ภาษาอังกฤษว่า intellectual นั้นหมายถึงบุคคลผู้มีการศึกษาดีมีความคิดดีมีความรับผิดชอบในตนและสังคมมีเหตุผลในการกระทำต่างๆคือไม่ทำอะไรตามอารมณ์อันขาดกับเหตุผล ผู้ไร้ปัญญาที่ตรัสในพระคาถานี้น่าจะหมายถึงบุคคลผู้ซึ่งมีลักษณะตรงกันข้ามกับปัญญาชนที่กล่าวแล้วกล่าวคือเป็นผู้มีความคิดต่ำไม่มีเหตุผลในการทําการพูดไม่มีความรับผิดชอบต่อการกระทําของตนไม่มีความสํานึกรับผิดชอบต่อสังคมทําอะไรตามอารมณ์หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นคล้ายสัตว์เดรัจฉานขาดการควบคุมตนเองบุคคลผู้ไร้ปัญญาเช่นนี้ แม้มีชีวิตอยู่ยาวนานก็ไม่มีประโยชน์ไม่ประเสริฐสู้ผู้มีปัญญามีชีวิตอยู่วันเดียวไม่ได้การกระทําของผู้มีปัญญาแม้เพียงครู่เดียวก็ให้เกิดผลดีอันยั่งยืนแก่คนมากไม่ต้องกล่าวถึงการทําทั้งวันโดยยอ่อปัญญาท่านแบ่งเป็นสองคือปัญญาอย่างโลกโลกเรียกว่าโลก,กิยะปัญญาอย่างหนึ่งปัญญาในทางธรรมเพื่อความหลุดพ้นจากอารมณ์ของโลกของโลกเรียกโลกุตระปัญญาอย่างหนึ่ง เหตุเกิดของปัญญานั้นท่านกล่าวไว้สามประการคือเกิดจากการศึกษาเล่าเรียนสุตตมยปัญญาหนึ่งเกิดจากการคิดจินตามยปัญญาหนึ่งเกิดจากการฝึกอบรมฝึกฝนภาวนามยปัญญาหนึ่งปัญญาอ,อีกประการหนึ่งท่านเรียกว่าสชาติกะสะชาติกะปัญญาคือปัญญาที่ติดมาแต่กําเนิดได้แก่ความเฉลียวฉลาด ที่ตรงกับภาคภาษาอังกฤษว่า intelligence คือการเรียนรู้อะไรได้เร็วเข้าใจอะไรได้ง่ายหรือ wisdom มีสมรรถภาพสูงในการเรียนรู้สามารถขยายการเรียนรู้ของตนไปได้กว้างไกลกว่าที่ได้ยินได้ฟังในปัญญาสองอย่างคือปัญญาทางโลกและปัญญาทางธรรมนั้นพระพุทธเจ้าทรงยกย่องปัญญาธรรมว่าประเสริฐช่วยให้พ้นทุก์ในการเวียนว่ายตายเกิดและยังสามารถช่วยคนอื่นได้อีกมาก ข้อความอื่นๆที่จะพึงอธิบายได้กล่าวไว้แล้วในเรื่องที่9เรื่องนี้พระศาสดาทรงสแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามทรงปรารภพ,พระขานุโกนธัญ,ญเทระมีเรื่องย่อดังนี้พระเทระเรียนกรรมฐานในสนักพระศาสดา,าแล้วเข้าไปทำความเพียรในป่าจนได้มรุอรหัตผลแล้วกลับมาด้วยต้องการทูลให้พระศาสดาทรงทราบ ท่านเหน็ดเหนื่อยมากในการเดินทางจึงแวะลงพักแห่งหนึ่งนั่งเขาชานอยู่ครั้งนั้นพวกโจรหลายคนปล้นบ้านแห่งหนึ่งได้ทรัพย์แล้วห่อสิ่งของต่างๆต,ตามกําลังของตนนําไปเมื่อเหน็ดเหนื่อยต้องการพักก็เข้าไปพักนั่งก็เข้าไปนั่งพักที่พระเถระนั่งเขาชานอยู่เห็นพระเถระแล้วแต่เข้าใจว่าเป็นตอไม้จึงวางห่อสิ่งของลงบนศีรษะของท่านโจรคนอื่นๆก็วางสิ่งของลงพิงพระเถระเหมือนกัน โจรมากคนของจึงท่วมทัวพระเถระโจรเหล่านั้นนอนหลับไปรุ่งขึ้นเวลารุ่งอรุณกว่าห่อของของตนได้เห็นพระเถระแล้วทําท่าจะวิ่งหนีเพราะนึกว่าท่านเป็นอมนุษย์พระเถระกล่าวว่าอย่ากลัวเลยอุบาสกอาตมาเป็นบรรพชิตหาใช่อกมนุษย์ไม่โจรทั้งหมดหมอบลงแทบท้าพระเถระขอให้ท่านอดโทษให้เพราะไม่ได้มีเจตนา เข้าใจว่าเป็นต่อไม้จึงกระทําเช่นนั้นโจรทั้งหมดขอบวชในสนาของท่านเพราะความเลื่อมใสในอนุภาพบวชแล้วพระเถระพาไปเฝ้าพระศาสดาภิกษุเหล่านั้นทูลพระศาสดาว่ายังไม่เคยเห็นใครมีอนุภาพเช่นนี้เลยพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายความเป็นอยู่แม้เพียงวันเดียวของพวกเธอผู้ดำรงอยู่ในปัญญาสัมปทาเช่นนี้ ประเสริฐกว่ามีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปีของผู้ไร้ปัญญาพระศาสดาทรงสืบพระธรรมเทศนาต่อไปว่าโยจะวสสตังยีเวเป็นอาทิมีนัยยะดังพนานามาแล้วแต่ต้น